สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเมเม่เบนเคค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับสันเบนเคนะครับ แล้วสำหรับเดือนนี้นะครับก็เดือนมีนาคมแล้วนะครับน้องเมย์ก็เพิ่งผ่านพ้นเดือนแห่งความรักไปนะครับ
ค่ะ
ความรักดีๆนะครับก็ต้องมากันเป็นคู่นะครับ วันนี้เราสองคนนะครับก็เลยจัดรถนะครับสวยๆนะครับมาให้คุณลูกค้าได้เลือกกันถึงสองแบบเลยนะครับผม
สองคันนี้นะคะ พร้อมตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยค่ะ จะเป็นวัยผู้ใหญ่แบบพี่สันนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ หรือว่าเป็นวัยรุ่นแบบเมย์นะคะ ก็ใช้ดีค่ะ กับสองคันนี้เลยนะคะ
กับคันแรกนะครับ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย Urban นะครับ คันที่สองนะครับก็เป็น จี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG Sport Package ครับผม
สำหรับคันแรกนะคะกับ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย Urban นะคะ คันนี้ค่ะเป็น เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดนะคะ ขนาดเริ่มต้นของ Mercedes-Benz ค่ะ แต่ดีไซน์ของเขานะคะ มีความโฉบเฉี่ยวปราดเปรียวนะคะ ตอบโจทย์หลากหลายไลฟ์สไตล์ในการใช้งานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองนะคะ หรือว่าขับขี่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ทำได้ดีค่ะ และคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ แถวเรียง สี่ สูบนะคะ ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าเลยค่ะ และอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ แล้วคันนี้ค่ะ ซื้อง่ายขายคล่องอีกด้วยนะคะ และเขานะคะมาในค่าตัวราคาน่ารักน่ารักนะคะ เพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ และเมื่อเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าถูกใจใช่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเบาะนะคะ ที่เป็นสี Silk Beige นะคะ มีความสวยงามนะคะ สะอาดสะอ้านและที่สำคัญนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูกว้างขวางขึ้นอีกด้วยค่ะ พี่สันคะเป็นไงบ้างคะ
ครับ
ปกติเนี่ยจะเป็นแต่คนขับใช่ไหมคะ เข้ามานั่งด้านหลังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็เพิ่งได้เคยนั่งข้างหลังเหมือนกันนะครับสำหรับ จี แอล เอ สองร้อย คันนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่ากว้างมากแล้วยังได้กับตัวสีเบาะภายในเนี่ยที่เป็นสี Silk Beige เนี่ยซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยดูกว้างมากขึ้นด้วยนะครับ นั่งสบายมากครับสำหรับคันที่ สอง นี้นะครับก็คือ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ AMG Sport Package นะครับบอกได้เลยนะครับว่าคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบในเรื่องของความเร็วนะครับแล้วก็ความสวยงามนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับกับ จี แอล เอ คันนี้นะครับ จี แอล เอ คันนี้นะครับยังมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพัน เทอร์โบนะครับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะครับความพิเศษของรถรุ่นนี้นะครับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เนี่ยบล็อกเดียวกับ จี แอล เอ สี่สิบห้า นะครับแต่ต่างกันแค่แรงม้าเท่านั้นเองนะครับและสำหรับคันนี้นะครับยังเพิ่มเติมความสวยงามด้วยสีนะครับ Obsidian Black นะครับตัวรถคันนี้นะครับยังมาพร้อมด้วย part ชุดแต่งนะครับที่เป็นชุดแต่ง AMG ทั้งคันนะครับล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อ AMG ขนาด สิบเก้า เลยนะครับ มาถึงด้านท้ายนะครับด้วยดีไซน์ของตัวรถนะครับที่ให้ความสวยงามนะครับแล้วก็โดดเด่นด้วยไฟท้ายนะครับยังมาพร้อมกับด้วยระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณสุภาพสตรีนะครับแล้วก็คุณสุภาพบุรุษทุกท่านเลยนะครับผมสัมภาระด้านท้ายนะครับการเก็บเนี่ยก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับและพร้อมด้วยระบบเบาะหลังนะครับที่สามารถปรับพับระดับได้แบบ หกสิบ และ สี่สิบ นะครับเพื่อจัดเก็บของที่มีขนาดความยาวนะครับผมน้องเมย์ครับเป็นยังไงบ้างครับภายในรถของรถคันนี้
เข้ามานั่งแล้วนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าชอบมากๆเลยนะคะ ด้วยความสปอร์ตของเขาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะคะที่เป็นชุดแต่งอลูมิเนียมนะคะ
ครับ
สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะคะ และเขาก็ยังมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ด้วยการเดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ อารมณ์ความเป็นสปอร์ตเนี่ยที่สุดเลยค่ะ
แล้วสำหรับคนขับขี่นะครับก็ยังได้ความสปอร์ตในเรื่องของพวงมาลัยนะครับที่เป็นพวงมาลัยสามก้านท้ายตัดนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มนวมที่มีขนาดความใหญ่นะครับที่หนาขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเวลาขับขี่เนี่ยกระชับมือมากขึ้นด้วยนะครับมาพร้อมด้วยระบบแอร์นะครับที่เป็นระบบแอร์แบบ Dual Zone นะครับเป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวานะครับแล้วก็เป็นแอร์ออโต้ด้วยและยังไม่พอนะครับตัวนี้นะครับยังมีโหมด Dynamic Select นะครับมีให้เลือกอยู่สี่รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco นะครับเพิ่มเติมในเรื่องของความประหยัดนะครับ
ค่ะ
Comfort นะครับก็ขับพื้นผิวถนนทั่วไปยังมีในโหมดของที่เป็นโหมดแบบสปอร์ตนะครับเพิ่มอัตราการเร่งตอบสนองทุกการขับขี่และโหมดสุดท้ายนะครับเป็นโหมด Individual นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าตอบโจทย์ทุกการขับขี่อย่างแท้จริงเลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมกับ สอง ความรักที่วันนี้เมย์กับพี่สันนำมาเสนอ หากใครนะคะ สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะคะ ลองเข้ามาชมรถที่โชว์รูมก่อนได้นะคะ รถสวยๆ ราคาดีๆนะคะ ได้ทั้งสมรรถนะที่เหนือกว่านะคะ ต้อง สอง คันนี้เลยนะคะ และสำหรับรถเข้าใหม่ประจำวันในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็น สอง ทางเลือกนะคะ ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในการขับขี่เลยค่ะ
ครับกับคันแรกนะครับ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย Urban คันนี้นะครับมาพร้อมด้วยสีภายนอกนะครับสี Obsidian Black นะครับออปชันนะครับไฟหน้าเป็นไฟ Bi-Xenon นะครับมาพร้อมด้วยล้อนะครับอัลลอยนะครับขนาด สิบแปด ภายในนะครับเป็นเบาะหนังสีสวยมากๆนะครับสี Silver Beige นะครับมาพร้อมด้วยหน้าจอนะครับ Audio สองสิบ นะครับคันนี้นะครับตัวรถปีใหม่มากนะครับปี สองพันสิบหก Warranty Benz Thailand นะครับหมดถึง สองพันสิบเก้า เลยนะครับส่วนราคานะครับ Benz เอ็น เค ตั้งอยู่เพียง หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ
ถัดมาในส่วนของคันที่ สอง นะคะ กับ Mercedes-Benz GLA สองห้าศูนย์ AMG ค่ะ มาพร้อมกับสีภายนอกนะคะ ที่เป็นสี Obsidian Black ค่ะ ภายในนะคะ ตกแต่งด้วยเบาะหนังทรงสปอร์ตสีดำค่ะ ตัวรถนะคะเป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะ เลขไมล์เนี่ยวิ่งน้อยมากๆนะคะ เพียง สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และออปชันนะคะมาให้แบบครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกนะคะ มาพร้อมกับไฟ Bi-Xenon ค่ะ ล้อแม็ก AMG ขนาดถึง สิบเก้า นิ้วนะคะ ในส่วนของภายในค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอ Audio ยี่สิบ ค่ะ หลังคาแก้วนะคะ กล้องหลังค่ะ แล้วก็ยังมีฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ BENZ NK นะคะ ตั้งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เขาว่ากันว่าความรักนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
แต่เราสองคนนะครับขอหยุดที่รถสองคันนี้ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย